ดินลุบลง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทย สบายดีพี่น้องชาวลาว <laughs> เป็นครั้งแรก ก็บ่แม่นครั้งแรกดอก เคยมาแล้ว แต่ว่าตั้งแต่ให้อ้ายพามาหาขี้ซี่ให้เบิ่งพู้นนะ
แต่ข้าวตกแลง
อ้อ มาอีกเทื่อหนึ่งบัดนี้
พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องอาวอีก เพื่อสิได้มาก็จักมันจักเดือนเนาะอาว
บ่ค่อยได้มาดอก เวลาแบบว่า มีผู้ใหญ่ใจดีฝากนั่นฝากนี่มาก็มีแต่ให้อัน
อาเพ็ญ
ให้แม่น้องเทนมา สบายดีได้ไหม
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
เร็วๆ
สบายดีไว้
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงลูก น้องบอย
งาม
งามๆ น้องบอยงาม
งามๆ เร็วๆ
ใครอยากกินนม
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงลูก สบายดี บอกว่าสบายดีป้าลุง
ในไสอันกอกนะบ่
นี่ อ้าว กอก กอก
เออ อันนี้สิเป็นราวตากผ้าเนาะ
โดย
โอ้ย จะเป็นตากม่วน พะเวิมพะเวิมอยู่
ตากประตูเลย
แห้งอยู่น้ำนะ
ก็แห้งเติบอยู่ อ้าว ใส่เบือ
โอ้ย ทางธรรมดา
โดยใส่เบือเทิง ใส่เบือเทิง
สูบเบิ่งดูฮะ
ใส่ไปเนื้อเบือเทิงเอาตัวนี้ ก็อีกคนหนึ่งพอดี ใส่เบือเทิง
บ่ ฝั่งทางนั้นน่ะเป็นของเจ้าอีกบ่
โดยนี่แม่นเบิดแต่เขตทางมัน
เออ
ขึ้นผู้ได้ผู้แหลมนั่นเด้ ผู้ต้นหัวแหลมๆ
ก็คือเนาะ อันเจ้าของที่นั่นก็คือสละเป็นหนทางเลยพี่น้อง อันนี้ เพราะว่ามันได้เที่ยวนำกัน
ของอันนั้นเด้ ของอันนั้นผู้เดียว ของขาน้อยผู้เดียว
ต้นไฮ คือเป็นตาย้านแท้วะ หือ
อันนี้ลักแดนตะกี้
บ่ บักมอด ได้ลูกบ่นี่
ของให้เป็นตาย้านเอาอะ
ไปเข้าห้องน้ำกันได้ซะบัดนี้
ห้องน้ำบ่มีแล้วเว้ย ป่าก็เบิดแล้ว เบิดแล้ว
พี่น้อง มื้อนี้เนี่ยเด้อ จุดประสงค์ของเฮามาน่ะคือ มาเบิ่งนั่นแหละ ได้ยินข่าวว่าหลานบ่มีห้องน้ำว่าซั่น ทีมงานก็มาก็บ่มีบ่อนขี้ ตายแล้ว บ่
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง
โอ้ บ่ พากันเฮ็ดแนวใดอยู่ บ่มีห้องน้ำนะ
ขี้อยู่ป่ามาแล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษ ขออภัยนำมันหลาย สิไปขี้อยู่ไสอันนี้นะบ่
ทีมงานมาจนบ่มีบ่อนเลยว่ายังว่าได้
ทีมงานมาแบบ
มอส ขอห้องน้ำนำป้าลุงหน่อยไหม
อยู่ว่าบ่เป็น
เข้ามาเป็น นั่นนะ ผู้มาก็มาซื่อๆ มาก็มาม่วนซื่อๆ เนาะ
เออ เดี๋ยวมาก็ลบมุมไปลบมุมมัน มี
อ่ะ ขึ้นเทิงเถียงผม ขึ้นไปนั่งเฮียงกันอยู่บ่ ไอ้มอสขึ้นไปโลด ป้าลุง FC น้องมอสน้องเยี่ยม โอ้ยเถียงกับมึงดูอันนี้อันเถียงอันที่พากันมาหุ่มอยู่นะบ่
โดย นี่แหละ
โอ้ย พี่ยับมาพี่ยับมาเฮียงกันพี่
น่าคิดว่า
สักหงอยู่
เออ
โด
เที่ยงฟ้าก็มาหุ่มอยู่ลาวเอ้ยนี่แหละเลย
ย
โอ้ยพี่น้องก็ได้บอกมันกว้างโอ้ย
แล้วเธอขน้อยลงบนนอนผมม่วงมา
เออมันเต็มโพด
โดย
เออมันล้น อ่ะขึ้นไปอันนี้นะ
ขึ้นมาเลยพี่ มอน
ป้าลุงทุกคนทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคน
ขึ้นมาพี่ลูก
ช่วยพิจารณาหน่อยเด้อครับเด้อ
เป็นมุมนี้
ช่วยเหลืออีกแน่พี่น้องเอ้ย ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ทุ่ง
มีป่าว่านะ ตัวแรกมาจากสำนักลาวเลี้ยวหาหมูมันละบ่
ถูก บ่ถ้าว่าปีสิมานี่แห่งก็สิแปลนกว่านี้
แม่นเอาอันนี้มันตกกันนี่ซื้อได้มันป่าหญ้านี่
พี่น้อง
ตกแรกมาผม
อย่าบอกเด้อห้องน้ำนะอยู่ป่าพู
พูดแล้ว
ฮะ
พูดแล้วป่าพูดแล้วครับแม่กังเว้น
ป้าพี่น้องแบบว่ากินสมมะขามแบบนี้นะพี่น้องลองเกตอันนึกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินสมมะขามแบบนี้เวลาซึกบุกมันขาซึกมันบุกมาแห้งๆหั้นนะสิเป็นจั่งใด ย้านได้นั่งหมอกลงแถวคันนานี่อยู่เบิ่งทรงนั่งซะก่อนแล้วลงไปล้างอยู่ห้วยอันน่ะห้วยได้นะพี่น้อง
ห่วยผมลูกป่า
<laughs> เออ
แล้วพี่ก็ผมลูกป่าผมแป้นเลย
นั่ง นั่งซะก่อนแล้วลงไปล้างอยู่ห้วย
กดลุ้ม
ตะกี้ป่าหกเอาแล้วเทิงนี่นี่เป็นเลยนี่สิเป็นให้หน้าเบลนี่ ป่าที่เข้าไป
น้องเยี่ยม ขอห้องน้ำน้ำป้าลุงเร็วๆ
เข้ามาเป็น
ป้าลุงเอ้ยซอยห้องน้ำอันน้องเยี่ยมหน่อยเด้อก็ว่าแนวนี้
ว่านั่นแหละ
ปลาลุงเอ้ยซอยห้องน้ำเนี่ยเด้อ
ซอย ขอบ่เป็นเด็กน้อยขอบ่เป็นพี่น้อง ซอยแล้วเนาะเถื่อได้เล็กๆน้อยๆส่ำใดก็เอาเนาะ
โดย
อืม
พอได้พวกกันว่าไงว่ามาถ่ายอะไรนั่นนี่ ใครแน่ หมู่พวกน่ะมาเป็นป่าเอาอามาใครแน่
เออเว้าคือกันกับอันพ่อลูกหกพ่อลูกหกก็คือกันย้านแบบว่าทีมงานมา พอสิได้เข้าห้องน้ำแหน่ว่าซั้นก็แม่นหั้นแหละ
มา
บ่ตำอิดน่ะเด้อเราคิดว่า มันมีป่า
โดยแต่ที่มีป่าเนี่ยเอามีป่าใบมันแป้นเบิดเลย ถ้าไม่เข้าทางออกนี่แหงแป้นครับ
เบิ่งดูซุมเพิ่นพากันหุ่มมาหกคนเจ็ดคนแปดคนเก้าคนน่ะอยู่ช่างจ้าซ้ำนี่
อยู่อย่างนี้อันนี้
โอ้ย
พี่ก็ยัง
เยี่ยม
หมอน สังเกตหมอนพี่น้องเอ้ยตกซะ
อ๋อตกละตก
นี่เราน่ะคิดว่ามันมีป่า แต่แท้มันบ่แม่นป่า
มวยป่าเขาจะทางไว้นะเอา
มันแปลนไปแล้วมันบ่ มีบ่อนนั่งหลบแล้วพี่น้อง
เออมันไม่มองนรกว่ะ ต้นมอง
ขอนี่แล้ว ขอคืออัน
นี่กานี่ขน้อยปลูกหมักแตงหมักตัวหมองหกในเดือนเดียวนี่ก็ ป่าเลย <laughs> ป่าเก่า
ได้กอกเลย อุ้ยป้าลุงกา คือบ่เห็นคอมเมนต์บ่ว่าบ่มีห้องน้ำบ่ป้าลุง เฮ้ยตก
ตกแล้วพี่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 
หุ่นมาผู้บ่นั่งบ่ได้
พี่มานั่งหกเลย พอ
ป้าลุงก็คือบ่คอมเมนต์บ่เรื่องห้องน้ำบ่ กับเรื่องไฟว่าซั่นบ่บอยไปเบิ่งไฟแหน่ว่าซั่นแม่น้องเยี่ยมอยากได้ไฟโซลาร์เซลล์
<laughs> สลัดซิ่วเขาเมียนได้สองปอที่ลุง
เออคิด
เถียงก็พอได้พักได้เซาหั้นแหละพี่น้องยามไร่ยามนาแต่ว่าห้องน้ำนี่มันจำเป็นแหละนี่
พอจะผักยำหายำนะ เดี๋ยว
จำเป็นที่ต้องได้ใช้แหละ
โอ้ตกแรงมาแก้
จั่งใดก็ ฝากไว้หั้นแหละพี่น้องฝากไว้นำพี่นำน้องนำลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน FC น้องมอส FC น้องเยี่ยม ลุงป้าน้าอาฝากนะแหม พนมมือสิ
พนมมือเลย
เออไอ้มอสเร็วๆ
พนมมือ พนมมือ
คันจะได้ห้องน้ำนะน้องเยี่ยม
เออพี่ <laughs> พนมมือพูดผู้หาเด้อขอให้ป้าลุง
พี่ เออ ฝากไว้นำผู้ใหญ่ใจดี ช่วยพิจารณาแหน่เนาะ
นั่งเราขึ้นนั่งเราปะ
บ่ได้หลายก็ โอ้ยได้ส่ำใดก็เอานะ <laughs> บ่ถึงขนาดว่าสิให้มันเต็ม100%ดอกเออ ถ้ามันได้ว่า สิใช้งบประมาณเท่าใดอ้ายคิดว่า
อันนี้บ่กัดสิบ่มากมาประมาณ6-7 พันนี่แหละ
คือซื้อ
6-7 พัน
ครับ
หินเพิ่นซื้อนะบ่
แม่นค่าอิฐค่าทรายตั้งสร้าง
เพราะว่าดินบล็อกก็ยังอยู่เด้ยังเหลืออยู่เฮือน
ดินบักเรือจักก้อน
เรียบร้อยเพิ่นบ่
เหลือเป็นร้อยเป็นร้อยเพิ่นอยากเอามาเฮ็ดหม้องอันเตียงนั่งให้ห่มม่วง
โอ้ยเอาตั้งเอาเตียงเห็นเอา
เออบัดแล้วจั่งว่า
เออ
ก้อนอิฐเหลือเป็นร้อย
โดย
แม่
อัน250นี่ มันเหลืออยู่ห้องน้ำเหลือ
เหลือแล้วมันบ่ใหญ่ปานใด
พี่น้องอย่ามาบอกเราเด้อว่าอั่นให้ไปเอานำพ่อลูกหกน่ะเซาได้เราบ่ไปได้มันไกล
โอ้สั่งห้องอันนั้น
เสีย
โอ้ยยามหนาวมานี่นอนบ่ได้ดอก
อู้อากาศลมบ่ได้เว้าเอาเว้ย
ลมถั่งเข้ามานี่หนาว
ปลิวจนอันนั้น
เพราะว่าลมสิมาทางนี้
ค่ะเป็น
ฝากนำไว้นำป้าลุงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พิจารณา ครอบครัวน้องมอส
เออ
เขาบ่เป็นขอเอาตรงๆเลย เขาบ่มีเขาก็บ่ขอได้เขาขอบ่เป็น
แต่พ่อแม่ยังบ่จักคอซ้ำ
นี่คือเรื่องจริง พวกที่มาก็น่าสิขอห้องน้ำให้แหน่เนาะ ยั่วยั่วมาเฝ้าอยู่มากินส้มมะขอกมะขามโอ๊ยมันก็บ่ขี้เจ็บท้องแหน่เนาะ
เจ็บท้องก็ปบไปปบมันปบไปปบมัน
เพราะมันแล่นเข้าป่าแหน่ เออ <laughs> เวลาเจ็บท้องมันปบเลยแม่นบ่
นี่แล้วปบคนนี้เล่นเลยบ่ทันแปลนเด้
ปบ บางคนก็ปบเขานี่แล้วก็ปบก็พูดแล้วแต่
มันเบิดเลยเด้ อาศัยป่าเขาเลยป่าเขาสูงแน่นี่แหละ
แล้วแต่จะปบ
กลางเว้น
หลบๆซ่อนๆเถียงไปตัวนั้นนะ
เออเพียงป่า
ป้าปิ่งน่ะบ่
บ่ไปปะนิ้วผู้อยู่
อ้าวเที่ยวไปไสนี่
ตอนนี้เที่ยวกระทง
เออ ทองอินนะ
โดยป่าใหญ่มันเป็นป่าใหญ่
อือๆๆๆ
เป็นป่าใหญ่ เป็นป่า
โซลาร์เซลล์ก็ได้ยินบ่าวมีเว้าอยู่ว่าราคา2,000กว่าบาท
โอ
มันสามารถชาร์จ้แบตได้ว่าซั้น
ตัดไปได้
หรือจั่งใดวะ อันนี้หากมันใช้ได้บ่ได้ดอกใส่น้ำบ่เราบ่ได้ต้องการแบบว่าสิมาใช้ได้ดอกเนาะ
บ่
แม่นแต่ว่ามันเป็นไพ่นี่แบบ
บ่ใส่แล้วได้โอเอง
อืมสูบเอา
ว่าบ่สำคัญปานใดตัวนี้นะมีแต่ห้องน้ำ
อืม น้ำอะเนาะ
สำคัญดอก
นี่โดยมีแต่ห้องน้ำนี่ที่มันสำคัญ
เพราะว่าแล้วข่าวแล้วก็ในเมื่อนอนบ้านคือเก่า
นอนบ้าน
อืม
นะได้นอนตั้งแต่ช่วงดำนาเนาะบ่อยากเที่ยว
ก็แม่นหั้นแหละ
ยามแลงก็ออกมานอน
มันก็บ่ได้ไกลจากบ้านพี่น้องบ่ฮอดโลซ้ำ อืมบ่ฮอดโลจากนี้ไปเรือนนี่ บ่ฮอดกิโล
500เมตร
อืม
ประมาณเนาะ ประมาณอยู่700-800 เมตร
500-600เราคิดว่า บ่ฮอดเจ็ดใด
บ่ฮอด
จากสามแยกอัน ร้านแม่บักเต้เข้ามาหาบ้านเราน่ะ700
โดยประมาณ700
บ่ฮอดอันนี้นะ
บ่ฮอดบ่เอา
อืมหักเกือบๆ <laughs> บ่ฮอดหักเกือบ
เพราะว่าตอนนี้ลงไปเนี่ยพอดีอั่น
เกือบฮอด
ตอนนี้ลงไปห้วยนี่พอดีอั่น500เมตรลงไปสุดห้วย
อื ม ความคิดเรานะก็คิดว่าอันมันมีป่าพี่น้องเราก็บ่ได้เว้าเรื่องนี้
มันบ่มีป่า
ก็ได้ยินแต่ว่าเอื้อยว่ามาถางกอกถางกอก มาตั้งแต่มื้อที่มาหาขี้ซี่กันเราก็บ่ได้ออกมาใกล้เลยนะนี่
โดยจะดื้อลูกหลานมาพี่ลูกหลานมาพี่มาพี่มาพี่ มามามา
สิเมือนำติ ไผสิเมือกินหมูกระทะ มาบ่มอส
บ่
สูสิเมือบ่
บ่ ตะเลิกเด้
บ่อยากบ่กินอะไรทั้งนั้น
ให้เลี้ยงหมูกระทะ
ลวงลุงเลี้ยงหมูกระทะ
ลุง
ยอมแสบ
จอมแสบนะ
กินน่ะแม่เฝอน่ะอ้าย
อืมลืม
อืม
มาเข้าไปสวยฮะ
เออใส่ตัวลงมาปะ
น้องเบะ
ขอล้างมือก่อนเด้อ
มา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 ให้กินเลย
ครบ
สภาพเถียงเพิ่นเห็นแต่ในคลิปพี่น้องก็ว่าสิกว้างสิขวาง
ฮ่าฮ่า
ปานน่ะห้าช่องหกเจ็ดช่องแปดช่องเก้าช่อง ลูมาเถียงนายูทูบเบอร์ มาเพราะว่าออดเจาะอยู่โอ๊ย แย่งก็นั่งบ่ นั่งบ่ไหวซั้นอ้ายว่าจะหนีไปอยู่ร่มม่วง ไม่ไหวจริงๆพวกสูนี่มาเยอะเกินแล้วว่ะ ฝากไว้พิจารณาหน่อยเด้อป้าลุงทุกคนทุกท่านที่คอยช่วยเหลือเฮา เบิดพอลูกโคกพม่าต่ออีกแล้วบ่พอสิว่าอ้าวก็ต่อแหละเนาะ อ้าวมันเบิดพอลูกโคกเนาะ อันนี้นะมาขอนี่ กะมาขอแหละขอความช่วยเหลือจาก ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ที่เคยช่วยเหลือเฮา ช่วยเหลือห้องน้ำขอนี่บ่แม่นขอเพื่อแต่ครอบครัวน้องมอสเด้อขอเพื่อพวกทีมงานที่มากินพร้อม
<laughs> ตกแรงเริ่มที่หน้านี่ก็สิหลาย
อ๋อเป็นห่วงมันเวลามันปวดขี้นะ โอ้
เพราะว่าเริ่มนะ
โดดเข้าป่า
เริ่มคนมาเยอะแล้วเด้ ตกแรงแน่หนาพ้นแน่แล้วป่ะเนี่ย
โอ้ยคันดอนนาผมบ้านก็ดอนเป็นแปลนซะเนาะ
เบิดแล้วเริ่มเบิดอีกแล้วอ้าวตอนนั้น
มันเป็นป่าก็จริงแต่ว่ามันแปลน
เด้อเด้อ
กะสาวให้สาวหน้า
อ๋อ
เราเขามากิน
อ่ะกินกินกินี
สบายด พี่น้องอีกครั้งกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น
ไปกินลูก
ขน้อยมากกับกินข้าวอยู่บ้านย่าแล้วก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวอีกว่าซั่นเขา
ไอ้มัด
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิเมื่อ
เอาที่เขามา
คุมเขาเฮ็ดสวนก่อนเด้อ
เจ้าสิกินเขา
เด้อกินแล้วลูกพอกินเขา
สิมาคุมเขาเฮ็ดสวนอีกก่อน
เพราะว่า สวนเขาเจ้าก็มั่งแล้วก็เบิดเลย
ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อ้าวลาเด้อพี่น้องเด้อ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าจั่งใด
กินแล้วนะ
ขอบคุณล่วงหน้านะแม่น้องมอสผู้สิช่วยห้องน้ำเนาะ
คุณลงนาเลยป่าลุง
ขอบคุณลุงงานด้วยปะลุง
แนมเบิ่งกล้องนำน้องเยี่ยมเวลาอั่นขอบคุณนะ แนมเบิ่งกล้องนำ เอาใหม่
ขอบคุณนั่นบางนาด้วยปะลุง
เออแนมแบบนี้ บ่แม่นว่าสิหลบตาต้องแนมแบบนี้
กินแน่ดิ
โอเคพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อครับเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่สิช่วยเหลือห้องน้ำ ส่ำใดก็เอา
โดยสวยครอบครัวเขาน้อยมาโดยตลอดเพราะว่าให้อันนั้นนะ
แต่ว่า แต่ว่า
ดีแม่
แต่ว่าอิฐเราน่ะมีแล้วเป็นร้อย ก็สิบ่ได้ใช้งบหลายปานใดเนาะ
โดย
เกยอีกเพื่อนนะ
อืม